สวัสดีครับทุกคนก็ดีใจที่ทุกคนกำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ ผมก็จะพยายามสร้างคอนเทนต์ที่ วาไรตี้สำหรับ Channel กีตาร์นะครับ ก็ วันนี้เรามีกีตาร์ใหม่อีกแล้วนี่นะครับ อาจจะดูธรรมดานะ แต่ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ตัวเดียวในประเทศไทยนะครับ กีตาร์ยี่ห้อ Super Mario นะครับทำโดยค่าย Nintendo สาวก Nintendo ต้องไม่พลาดนะครับ มาแกะกระเป๋ากันเลย เพิ่งลงจากญี่ปุ่นมาเลยนะครับ กีตาร์ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าผมไป search เจออยู่ในเว็บไซต์ญี่ปุ่นเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า IKB นะครับ แล้วก็ มันหมดไป แล้วผมไปเจออีกที่หนึ่งนะครับอ่ะกระเป๋าก็ เป็นกระเป๋าผ้าธรรมดาธรรมดาเลยแหละ เนาะไม่ได้ดีเดอะไรมีช่องใส่ของ 2 ช่อง เขียนว่า Super Mario by Nintendo นะครับ นี่ นะครับ กีตาร์ Super Mario ครับ ทำโดยบริษัท Area นะครับ ร่วมกับบริษัท Nintendo เลยนะครับ ในป้ายเขียนเลยนะครับ นี่ Super Mario Bros นะครับ แล้วก็ทำโดย Nintendo นะครับ มาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะ สวยงามมาก top เนี่ยเป็น spruce นะครับ ก็เป็นลามิเนตนั่นแหละครับเป็น laminate spruce นะครับ แล้วก็ ผมเดาว่ามันมีชั้น layer หนึ่งนะ ตรงนี้มันเป็นสกรีนแปะลงไปบนไม้นะครับ บนพื้นสีแดง สวยงามมากเลยครับ ทุกคนลองดูครับ มันเงานะดู มันไม่ได้ดูแบบกะโหลกกะลาแบบกีตาร์ paint อะไรเงี้ยฮะ มีมาริโอ มีดาว มีเห็ดนะครับ ขี่ยอชชี่นะครับ ตรงนี้ก็ Mario Bros แล้วก็มี ไข่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นะครับ แล้วก็อะไรครับ กุปป้า เห็ดก็คือมีครบแหละครับหัวก็เขียนว่า Area นะครับ ลูกบิด เป็น Open Gear นะครับ ที่สำคัญเลยหลังเป็น Archback นะครับ เห็นไหมหลังโค้งขึ้นมานะครับ เพราะว่า body มันจะผมว่า เป็นทรง GA นะครับ Grand Auditorium นะครับ คล้ายๆกีตาร์คลาสสิกนะครับ ก็ก้นใหญ่นิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มย่านเสียงเบสนะครับ สเปคไม้ top spruce นะครับ ก็ หนาทีเดียว 3 ชั้นนะที่เราดูนะก็เป็นสเปคที่ดีนะ 3 ชั้นไม่ใช่เศษไม้อัด ข้างกับหลังเป็นมอร์กานี่นะครับ ลองดูครับ สวยงามนะ เงาเลยเห็นไหมครับ คอก็มอร์กานี่นะครับ มอร์กานี่ชิ้นเดียวเหมือนกันนะครับ super limited เลยนะครับ มาตั้งสายกันเลย แว็บแรกที่จับนะครับ ผมซื้อมาให้ลูกชายนะฮะลูกชายผมอายุ 7 ขวบ นะครับ ขอลองตั้งสายเลย ใส่สายมาน่าจะเบอร์ 11 นะ โอเค สายตรง Touching เนี่ยเล่นง่ายมากนะครับ ลองจับดูแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตีคอร์ดก่อนนะครับ ผมจะขออนุญาตใช้ pick นะครับ ฟังเสียงสายแต่ละสายเลยครับ นะครับ นะครับ โทนก็จะออกใสๆ แล้วก็ เดี๋ยวลองเล่นแล้วเดี๋ยวมาวิจารณ์กันนะครับ ลองเล่น fingerstyle ดูครับ ต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้ซื้อกีตาร์โปร่งจริงจังนะ เพราะว่าผมไม่ชอบเสียงของกีตาร์โปร่งนะครับ มันดีมันอะไรอย่างนี้แหละ แต่ว่าเราสเปคเสียงเราไม่ชอบเสียงแบบนี้ เราฟังเพลงเธอจะอยู่ฉันตลอดไปนะครับ เสียงนิ่งอยู่พอสมควร นะครับ ก็ ลองฟัง harmonic นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมให้เรื่อง นะครับ อันดับแรกนะครับ playability สำคัญมากก็คือความเล่นสบาย ตัวนี้ตั้ง มีเหล็กขันคอด้วยนะครับ ตั้ง touching มา สำหรับเล่นเนี่ย ผมเดานะสำหรับเด็กน่าจะเด็กกับผู้หญิงครับ touching ไม่เคยมีตัวไหนให้ 10 เต็ม 10 ตัวนี้ให้ 10 เต็ม 10 นะครับ touching ดีมากนะครับ พวกเนี่ย พวก nut กับ saddle ทำมาดีครับ น่าจะเป็น Graph Tech นะครับ นะครับ เป็น Graph Tech แหละ เท่าที่ดูเนื้อแล้วนะครับ ให้ 10 เต็ม 10 เลยนะครับ แล้วก็ material นะครับ ในราคาของญี่ปุ่นนะ ไม่ว่ากันมาถึงเมืองไทยนะครับ ในราคาของญี่ปุ่นผมก็ให้ 9.5 นะครับ 9.5 แล้วกัน เพราะว่า คือเก็บงานมาค่อนข้างละเอียดดีมากอะคือมันไม่ใช่ดูเหมือนแบบของโหลที่ขายตามแบบร้านทั่วๆไป อันเนี้ยคือควรค่าแก่การเก็บจริงๆนะครับ ผมก็เลยซื้อนะฮะ คือหมายความว่าอาจจะไม่ได้ควรค่าแก่การเก็บเหมือนพวก Martin Gibson เฟน อะไรนะ Taylor หรือว่าอะไรเนี่ย แต่ว่าสำหรับสาวกมาริโอคือคุณจะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ นี่ Nintendo ทำกับ Area นะครับ ยังไม่เคยเห็นมีใครทำเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงมันมีกีตาร์ ESP Doraemon อันนั้นนะหาไม่ได้แล้ว แล้วเชื่อไหมครับ ราคาขึ้นไป 3-4 หมื่นนะ ทั้งที่ราคาเปิดตัวมา 9,000 บาท เป็นอะไรที่น่าลงทุนมากนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ เสียงแล้วแต่คนชอบ เสียงผมให้ประมาณ 7.5 นะ 7.5 หมายถึงสเปคเสียงของผมนะที่ผมคาดหวังเนี่ยให้ประมาณ 7.5 แต่ รวม 3 ข้อนี้แล้วเนี่ย สำหรับเด็กและผู้หญิงนะ ผมให้ 10 เต็ม 10 เพราะว่ายังไงคุณเล่นไม่บอดแน่นอน ถ้าจับแบบถูกท่านะ คือ touching มันนิ่มมากแล้วก็ดีมากนะครับ ลูกผม 7 ขวบนะครับ ตัวเล็กๆเนี่ยจับยังไม่บอดเลยนะครับ คือ ดีมากนะครับสำหรับการทำ touching มา ผมคิดว่าเขาคงทำ touching มา ดูจาก nut กับ saddle แล้วครับ ก็คือทำ touching มาให้แบบทุกๆเพศทุกวัยเล่นได้นะครับ แต่ถ้าพกไปเล่นตามต่างจังหวัดก็เสียดายอยู่นะครับ ในฐานะ collector นะครับ ผมก็คงเก็บไว้ให้ลูกเล่นแล้วก็มันเท่อะนะครับ คุณจะแล้วมันสวยมากด้วยนะเนี่ยดูนะฮะมันสวยแบบ มันเป็นเงาๆนะ แล้วก็เทคโนโลยีสีอะไรญี่ปุ่นไม่ต้องพูดถึงครับ คือแบบดีมากเดี๋ยวให้ดูอีกทีครับ เห็นไหมครับ เงาวิ่งเลยนะครับ สวยครับ ไม่ได้ดูเป็นของแบบโหลๆเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับอ่ะเป็นไงบ้างครับกีตาร์มาริโอนะครับ ผมสั่งมา 2 ตัวนะ ตัวนี้ลงขายอยู่ 19,900 นะครับ ก็สำหรับสาวกมาริโอนะ แต่ถ้าไม่ใช่สาวกมาริโอผ่านได้เลยครับนะครับคุณจะไม่ชอบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กกับผู้หญิงซื้อให้เขาเนี่ย ผมซื้อให้ลูกเนี่ย ลูกคือแบบเล่นเลยแหละนะครับ หมายความว่าเขามีกำลังใจจะเล่นนะ เพราะว่าเขาเล่นเกมมาริโออยู่แล้วไงนะครับ <laughs> แล้วที่สำคัญครับ เบสอะไรมันไม่หาย เพราะมันเป็น ash back เห็นไหมครับ หลังมันโค้งนะหลังมันโค้ง ก็เป็นลามิเนตแหละนะครับ ลามิเนตแบบอย่างดีอ่ะ คือข้างในก็มีลายมอกกานี่นะนะครับ คือไม่เก๊อ่ะ ไม่ใช่ของเก๊ มีที่ห้อยสายสะพายด้วย คือเขาโตขึ้นเด็กแบบประถมอะไรอย่างงี้ก็ยังเล่นได้ หรือว่าผมมองว่าผู้หญิงทุกเพศทุกวัยก็คือเล่นได้นะครับ แล้วก็เสียงก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ ผมว่าก็ดีในระดับที่ body เล็กอะนะฮะ ดีในระดับที่ body เล็กนะครับ body ก็ไซส์ประมาณกีตาร์ใหญ่กว่ากีตาร์สิกไซส์3/4มานิดนึงนะครับประมาณไซส์ใหญ่กว่านิดหน่อยอะครับประมาณนั้น แต่โดยรวมแล้วเด็กกับผู้หญิงให้ 10 เต็ม 10 เลยนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเลยทำคลิปสอนเพลง HM Blue นะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ดูกันอีกทีมาริโอนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe หรือใครมีคำถามอะไรผมตอบทุกคนเลยนะครับ แล้วก็อย่าถามเรื่องดราม่าสั่งทำกีตาร์นะครับ เพราะผมลบวิดีโอไปแล้วฮะ เพื่อความสบายใจของทุกคนนะครับ ผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะฮะนะครับ ก็แค่ต้องการมอบประสบการณ์ส่วนตัวให้กับทุกคนเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ตัดสินอะไรใครนะครับอ่ะครูต้นไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ